สวานิโมกขังสุขังพิกามายะนโนสปัญโยพุทโธมังคลาสัมพุทโธสัมพุทโธเทวะทุตตโมพุทธมังคลามะกมะสัพพะทุกขาปะมุญจเลธโมมังคลา กวิโรพุทธโสอนุธรรมมังคลามะกมะสัพพะพยาปะมุญจเลสัมโฆมังคลาสัมพุทโธราชกินโยอนุตตโรมังคลามะกมะสัพพะโลกาปะมุญจเลอโลกยาปะละมาลาปะสันตุติปะละมังคลังวิสาสะปะละมายตินิพพานะปะละมังสุขัง เอาโยมเอาผ้าไตรมาเลยโยม เอาผ้าไตรมาหนึ่งชุด เอาผ้ากฐินอ่าโยม ยืนตรงหน้าพระสงฆ์เลยนะเฉพาะผ้าไตรก็พอโยม
เอาผ้าไตรอย่างเดียว
ผ้าไตรอย่างเดียว
แล้วก็ที่กระดาษที่นั่น มีนั่น
อากาศนะโมสามจบพร้อมกันดังๆโยมนะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัสสะ
ว่าตามข้าพเจ้า อิมังมะยังภันเต
อิมังมะยังภันเต
สัปปริวารานัง
สัปปริวารานัง
กะทินะจีวระ ทุกขัง
กะ กะทินะจีวระทุกขัง
สังคตะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต สังโฆ อิมัง สัปปริวารา นัง กะทินะจีวระทุกขัง
อทินนะจีวระทุสสัง
ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆะรตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ผมผมทองนั่นไหมก่อน
ขอน้อมถวาย
คนใดครับ
ผ้าจีผ้าจีวรกฐิน
ผมครับสีทองนั่นแหละ
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กำลังให้
เอาไว้ที่โยมแมวก่อน
แด่พระภิกษุสงฆ์
อันนี้ไว้ที่โยมแมว อันนี้
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
โยมเจ้า
ผ้าจีวรกฐิน
เจ้าภาพจีวรคือโยม
พร้อมด้วยของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แกจะเอาสตังค์มาแสนหนึ่ง เอาดอกไม้ใส่เหรอ
ครั้นรับแล้ว จงกรานกฐิน
เดี๋ยวก่อนมันจะเอาดอกไม้ใส่
ด้วยผ้าผืนนี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ช้าช้าช้าๆกล้องนี้ทางนี้ มาตั้งแต่ ตั้งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวยังไม่ เดี๋ยวให้พระประโลมเสร็จก่อนแล้วก็โยมไปถวาย
ดีละผ้ากฐินะมหาทานตรงนี้ เป็นของคุณโยม เปรมยุทธ โชติ คุณประพันธ์ยุทธชัยศรี พร้อมด้วยศรัทธาอุปาสกะอุปาสิกาผู้มีเจตนาบริสุทธิ์น้อมนำมาถวายเป็นทานแก่ภิกขุสังฆะ เป็นของบริสุทธิ์ดุจ เลื่อนลอยมาตามนภาอากาศ แล้วมาย้อนหยาดลงในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ หาได้จำเพาะเจาะจงแก่เจ้าภิกขุตนใดตนหนึ่ง มีพระปรมาพุทธานุญาตไว้ว่า คือพระสังฆเจ้าตังมวล ชวนกันยกมือแก่ภิกขุตนมีศีลสุตาธิคุณ ผู้มีปัญญาปัญญาสามารถ อาจกฐินะอาจกระทำกฐินะภารกิจ เพื่อถูกต้องตามพุทธานุญาตได้ ยกเอานามกรของท่านเจ้าเข้าสู่ในยติทุติยกรรมวาจา อัปโลกนกรรมมือเป็นตา เพื่อจะได้เสวยเพาะเสวยและ ก้างบังแต่ยังอาปาติหันตโทตมวลตั้งแต่พหุกาลยามนี้ไปจนถึงเดือนหกเพ็ญ บัดนี้ภิกขุสังฆเจ้าทั้งหลายทั้งมวล จักหันสมควรแก่ภิกขุตนใด จึงพร้อมเพียงใจ ยอมยกมือเป็นตาแก่เจ้าภิกขุตนนั้นจึงเตอ
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าที่สังสบริวารทั้งปวงนี้ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ท่านพระอาจารย์ชาวนันท์อริยวังโสผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อจะอาจทำกฐินภารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าภิกษุถ้าถ้าพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซจงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันเถิด โยมก็ประเคน ดรนัทเข้ามาประเคนได้โยมก็ประเคนปัจจัยเลย บริวารกฐิน โยมประจักษ์ พวกเราทั้งหลายเปล่งสาธุการดังๆโยมสาธุ สา
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งครับ
ธุ สาธุ
อาจารย์
อนุโมทามิ
อันนี้หนึ่งแสนหรือว่า หนึ่งแสนสอง สาธุสาธุสาธุ
โยม ประจักษ์โยมดรนัทโยมปิ่นโยมยอดการสร้าง ศาลาพระธาตุรวมเป็นหนึ่งล้านพวกเราสาธุดังๆนะสาธุ หนึ่งล้านเต็ม โยม
คณะกฐินเอายอดปัจจัย
มาถวายเลยโยม โยมเข้ามาถวายเลยโยมมีผ้าไตรมีบริวารอะไรเข้ามาถวายเลย ก็กระชับต่อเวลาเดี๋ยวเราไปยกฉัตร ทองขึ้นบนยอดพระเจดีย์อีก
เอาอาจารย์บอกเลย
นิมนต์ท่านอาจารย์ชาวไปรับตรงนั้นก็ได้โยม
อ่ะเดี๋ยวเอาไว้ที่เดิมเดี๋ยวอาตมาจะ ไปรับประเคน
อ่าสตางค์ประเคนตรงนั้นเลยนะ อ่าคณะจากนครศรี โยมคณะของโยมประเสริฐด้วยประเคนด้วยกัน เอาไปจับด้วยกันนะไปจับด้วยกันคณะนครศรี
อ่ะประเคนประเคนหนูไปประเคนไปจับประเคน
ด้วยกันนะ อ่า จับประเคนด้วยกันแล้วพวกเราทั้งหลายก็สาธุการขึ้นดังๆพร้อมกันณโอกาสบัดนี้สาธุสาธุสาธุ
ประอ่า อ่าอ่า
อาเม
โอเคนะ ทุกท่านครับ
เอาประเคนพระไตรปิฎก
อันนี้ อันนี้ ครับสาธุ สาธุขอ อนุโมทนา คณะพ่อค้าแม่ค้าตลาดไวท์มาร์เก็ตเชียงใหม่รวมยอดได้หนึ่งหมื่นกว่าบาทเพิ่มเติมเข้ามาอีกสาธุ ขออนุโมทนาคุณประเสริฐพร้อมกับคณะผู้อุปถัมภ์การก่อสร้างวัดห้วยยาวแต่แรกแต่เริ่มเดินมา ทุกครั้งอยากมาไม่ได้มาทีนี้ฝนตกหนักมาต้องมาทีนี้ต้องมาให้ได้ มาถึงแล้ว สาธุวันนี้ลูก สาธุ ใครอยากจะถวายก็ถวายเป็นอานิสงส์กฐินด้วยกันนะจ๊ะแล้วเสร็จสิ้นจากการถวายแล้วพระสงฆ์ทั้งปวงจะได้ให้พรให้พรเสร็จแล้วจะได้ลงจากวิหารนี้ขึ้นไปวิหารหลังใหม่ยกยอดฉัตรด้วยกัน
ต่อไปนี้ก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ตั้งอกตั้งใจ ตั้งกัลยาณจิตรับพรจากพระสงฆ์ทั้งปวงอันมีพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระครูวิชยะประธานสงฆ์พระมหาเถระ จากนครเขมราชนครเชียงตุง พร้อมด้วยคณะสงฆ์ทั้งปวงจะได้อนุโมทนาให้พร ทุกทุกท่านมีน้ำกรวดกรวดน้ำนะ
รอได้จ้ารอได้ ใครจะเพิ่มเติมรอได้ รอนานๆก็ได้ เอาสังฆทานมาวางไว้หน้าพระสงฆ์
จะผ่านปอแล้วยังไม่ได้ดานสั่งด้วย
อาจารย์คำแสนส่งเอาถุงย่ามมาให้ผมหน่อย